สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอลเล่คลิปนี้แอดมินจะพาแฟนๆวอลเลย์บอลสาวไทยของเราทุกคนที่แน่นอนนะครับว่าแอดมินเชื่อได้เลยว่าทุกคนก็คงจะมีความสุขกับการดูนัดล่าสุดกับการเชียร์บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเรา กับล่าสุดที่ต้องมาพบเจอกับเดนโซเป็นแมตช์ที่ สอง หลังจากที่เมื่อวานฮิเมจิไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของเดนโซได้ แต่ล่าสุดวันนี้ สามารถแก้มือได้สำเร็จครับ ก็คงจะมีการปรับจูนต่างๆ ปรับจูนแก้ไขต่างๆ ทำให้วันนี้สุดปังมากๆ ชนะเดนโซไป สามต่อ สอง เซต ซึ่งเดนโซก่อนหน้านี้แน่นอนนะครับว่าเป็นทีมที่ไร้พ่าย แต่ล่าสุดเรียกว่าทีมไร้พ่ายก็คงจะไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าฮิเมจิสามารถเอาชนะได้แล้ว มาพูดถึงสาวไทยของเราอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกันบ้างครับ ก็ต้องบอกเลยว่าบุ๋มบิ๋มยังคงทำผลงานโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วยทีมได้อย่างสุดปัง โดยเฉพาะในช่วงสำคัญสำคัญไม่ปลายเซตที่ สี่ บุ๋มบิ๋มของเราก็ทำได้ครับ สามารถช่วยทีมทำแต้มจนตีเสมอ สองต่อ สอง แล้วในเซตที่ ห้า ก็เป็นฮิเมจิที่สามารถเอาชนะได้สำเร็จ แอดมินจะพาทุกคนมาดูโมเมนต์ความดีใจครับ เป็นโมเมนต์แห่งความสุขจริงๆ ที่สามารถเอาชนะทีมที่ไร้พ่ายได้แบบนี้สาวๆฮิเมจิทุกคนรวมทั้งชัชชุอรโมกศรีของเราก็เฮกันสนั่นเลยครับ ถือว่าเป็นโมเมนต์แห่งความสุขจริงๆส่งท้ายสำหรับแมตช์วันอาทิตย์นี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ